สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า งามคักงามแน่จ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าบ่เห็นหน้าเนาะ เห็ดจ้าเห็ดเต็มเดินไปหมดเลย เห็ด คันตาเรลจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าออกเต็มเลย ออกเต็มเลยจ้ะ ตั้งกล้องจ้ะมื้อนี้ตั้งกล้องบ่เห็นหน้าคนพร้อมจ้ะ เห็นแต่มือนี่ล่ะ บ่ต้องเห็นหน้าคนดอกจ้ะ นี่นี่แม่พี่น้องจ้ะ เต็มเลย เก็บใส่ถุงคือเก่าจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าเก็บใส่ถุงนะคะ อืม อืม เบิ่ง ออกเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเต็มเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า เว้าดังก็บ่ได้ติดหนทางจ้ะ ติดถนนหนทางเลย เฮาสิเก็บเก็บคือเก่าล่ะจ้ะไปเฮ็ดความสะอาดอยู่บ้านเอามันติดทางจ้ะ ติดหนทางเลย คนย่างเต็มเลยจ้ะ ย่างเต็มเลย สวัสดีค่ะ มามามาเก็บเห็ดเก็บเห็ดพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ ออกเป็นกลุ่มเต็มเลยพุ่นน่ะ เห็นบ่ น่ะ นี่จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะเก็บเก็บเก็บ เก็บใส่ถุงจ้ะ คนหลายคนหลาย คนเต็มทาง ออกก็มาออกอยู่ติดทางจ้ะ ออกก็ออกติดทางเลยนะคะ แม่พี่น้องจ๋า น่ะเฒ่าเบิ่งใกล้ๆแหน่ น่ะ นี่ถ่ายอยู่มือนี่ค่ะถ่ายอยู่มือนี่ใกล้ๆมือนี่เพิ่นเห็นบ่ย่างมาบ่เห็นละเหยียบนี่แต่มื้อใดนี่ กับไผย่างแล้วเนาะ จ้ะ เก็บ ถุงมือก็หลวมโอ้อันนี้น้ำ มาพี่ครับใกล้ๆดอกเลย จอดอกมันนี่ อืมนี่เห็นบ่ จอดอกใกล้ๆนี่ ออกเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเลย โอ้ เป็นกลุ่ม เห็นบ่ เห็นบ่เฒ่า งามงาม เป็นกลุ่ม ไป
นะ ใกล้มือเหรอเออ
นี่ อืมบ่เห็น นี่
เก็บมันหมดแล้วเนาะ
ได้เห็นแล้วบัดนี้
เออ
กว่าจะเห็นเด้อย่างว่าซั่น บ่เชื่อเห็นง่ายๆเนาะ ปุ่มนี้ค่ะ ปุ่มนี้ นี่ เห็นบ่ ป๊าด ออกเป็นจุ่มเลย เป็นจุ่มเป็นจุ่มเต็มเลย นะ ติดทางเลย ฟ้าวเก็บต่อมันติดทาง เขาสิว่ามานั่งเฮ็ดอิหยัง อยู่นี่ เฮ้ กระต่ายยังบ่ออกมาจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ให้มันได้หลายๆก่อน ให้มันเจอหลายๆก่อนก่อนสิเอาออกมาว่าซั่น มาเจอแล้วก็ ฟ้าวเก็บก่อนบ่ทันได้ได้เอาออกมาซ้ำดอก เก็บใส่ถุงก่อนนี่ครับ นี่ อือ แต่ดอกงามๆ นี่ถ่ายจุ่มนี่ดอกนี่ ถ่ายใกล้ๆมันจังเห็นอันมันดอกน้อย ดอกน้อยเลยบ่บ่ค่อยเห็น ก็บ่คายเปื้อนดอกเนาะเห็ดอันนี้เนาะดึงขึ้นมากะ
บ่มื้อนี้มันออกแปลนไผอยู่นี่ให้เราเก็บบ่ได้อยู่นำหญ้า
มันบ่ได้ออก มันบ่ได้ออกอยู่หนามอยู่หกเนาะ
มื้อนั้นเราอยู่ เออมื้อนั้นบางนั้นเรามาเก็บมันอยู่นำหญ้านำอันนั้นเราได้เคลียร์เอาว่าซั่น
น้ำยามันได้เคลียร์ อันนี้บ่ต้องเคลียร์ เก็บเอาเก็บเอาเลย
ถ้ามันออกสิก็เก็บง่าย
เก็บมันเลยแหละ ออกสิ ยับมาพี่ พี่ยับมาพี่ ว้า นี่เห็นบ่ เก็บมันเลยจ้ะ พี่น้องจ้ะ เก็บมันเลยเห็นบ่
เก็บเห็ดเก็บเห็ด
เก็บเห็ดเก็บเห็ดไม่ได้เก็บมัน นี่ ขาเก่า บ่ โอ้ดอกงามๆหลายเป็นหยัง หลายคักหลายแน่จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ป้า คุณน่ะคุณน่ะ คุณน่ะ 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 โอ้ยเป็นกลุ่มเป็นก้อนไปเลยจ้ะ กลุ่มเป็นก้อนเลย เก็บง่ายมื้อนี้ มื้อนี้เก็บง่ายคัก บ่ นี่ ก็เป็นหยังดอกเดี๋ยว เดี๋ยวข้อยจับเอง เจ้าไปหาโลด คุณเจ้าย่างไปหา ให้มัน คุณประกรณ์แล้วย่างไปหาไว้จ้ะ สิเก็บ เพราะว่ามันติดทางจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ มันติดทางคัก ติดทาง มือกัน นะ มือก็ไหลลงมา โอ้ย มือไหลลงมาทำไมคะ นี่ บ่น่าเชื่อเนาะจ้ะเนาะ ยังมีให้เราเก็บอยู่ได้ ตลอดเอาโลด เฮ้ยสิอั่น เก็บไปฮอดเดือนเจ็ดเดือนแปด ขวบเก่ามันพู้นบุนี่ ขวบเห็ดอันเซฟออกพู้นบุนี่ ออกจั่งซี้ ออกคักออกแน่ เห็ดอิหยัง บ่หยุดออก บ่หยุดออกก็สิบ่หยุดเก็บจ้ะ สิกล้าออกไปฮอดเดือนใดสิเก็บไปเรื่อยๆจ้ะ สิเก็บลองเบิ่ง ว่าเพิ่นสิออกไปฮอดเดือนใด สิพาพ่อแม่พี่น้องเก็บไปเรื่อยๆเลยจ้ะ ออกถึงเดือนใดก็สิเก็บไปถึงเดือนนั้นล่ะ บ่เซาออกก็สิบ่หยุดเก็บคือกันล่ะวะ เรามีเวลาเก็บจ้ะ เรามีเวลาเข้าป่ากัน เดี๋ยวคุณประกรณ์ไปเฮ็ดงานแล้วก็ บ่มีคนพามาละจ้ะ ช่วงนี้เราก็ต้องเข้าป่า เก็บทุกมื้อเบิ่งจ้ะ เด็กก็ปิดโรงเรียนนะคะ สบายสบายจ้ะ ดอกจากอัน เปื่อยแหน่บ่เป็นหยังจ้ะ ถูกฝนถูก หมอกแฮง ถูกฝนถูกหมอกเปื่อยเบิด นี่จ้ะ เจอจั่งซี้ก็มันนะจ้ะ เก็บมันเก็บม่วนดี แนวย่างเราบ่เจอหั้นติ เก็บไปเรื่อยๆ จะออกไปถึงเดือนไหนอยากรู้จัง เพราะว่าปีแรกจ้ะ เราเก็บเห็ดอันนี้ ปีแรก เราเลยอยากรู้ว่าเพิ่นสิออกไปฮอดเดือนใดปีใดจ้ะ แต่เห็นประเทศอื่นเพิ่นเก็บอัน หิมะลงเพิ่นก็เก็บเนาะจ้ะเนาะ หิมะลงเพิ่นก็ยังเก็บคือเก่า บ่รู้ว่าอยู่นี่ มันสิ อันนั้นบ่ หิมะลงสิเบิดบ่ สิเซาบ่ แต่ตอนนี้ก็คิดว่ายังบ่หนาวปานใดจ้ะ อากาศยังดีโอเคอยู่ มือก็บ่เย็นปานใดใส่ล่ะ ไปใส่อีกล่ะ อยู่ไหน อยู่ไหน หมดแค่นี้บ่ หมดแค่นี้เหรอ มีเห็ดหนังไก่นำจ้ะ หนังไก่เน่าแล้วล่ะ บ่ได้ถ่ายดอก หนังไก่เน่า อยู่ไส ออกอีกไหม อีกไหม อยู่ไหน อยู่ไหน คุณประกรณ์เราไปหาอยู่มุมใดล่ะ พูนจ้ะ เราย่างไปหาอยู่พูน จากเราเห็นบ่ เห็นบ่เท้า มีบ่ พูนเราย่างไปพูนจ้ะ ไหนไหนพูน นี่ล่ะจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ อืม แต่ครึ่งถุงจ้ะ แต่ครึ่งถุงเลย เบิ่งจะให้เบิ่ง นี่จ้ะ ครึ่งถุงหนึ่ง ยังไงก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังแรงใจให้ฝรั่งฝั่งโขงด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ที่แน่ๆอย่าลืม กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของฝรั่งฝั่งโขงนะคะพ่อแม่พี่น้องจ๋า ฮักแฮงแพงกันนะคะพ่อแม่พี่น้องจ๋า ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆเด้อที่เข้ามารับมาชม มาเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้ฝรั่งฝั่งโขงจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า วันวันฝรั่งฝั่งโขงกับขาวแต่ปลานี่แหละ <coughs> โอ้ยเจ็บ คันคอจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า ขอโทษขออภัย ไปละจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ